นี่คือผู้โชคร้ายที่หลงป่าแก่งกระจานแต่โชคดีหลังจากหลงป่ากว่า3คืนพวกเขารอดออกมาได้
เนี่ยนะครับ3 คืน 4 วันนะครับชีวิตในป่าแก่งกระจานกับอาหารเพียงแค่มื้อเดียวที่เตรียมตัวไปตอนแรกตั้งใจว่าจะไปเดินเล่นไม่นานนะครับ 3-4 ชั่วโมงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหายไปกว่า 70-80 ชั่วโมงนะครับวันนี้คุยกับทั้งสองท่านนะครับพี่ชวลิตพรหมพัฒน์และพี่ขวัญฤดีสง่าแสงนะครับสวัสดีสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมตอนที่ไปเที่ยวป่าแก่งกระจานรอบนี้เนี่ยไปกันกี่คนนะครับ พี่สาวอีกหนึ่งท่านครับผมเล่าให้ฟังหน่อยตั้งใจเข้าไปเนี่ยทำไปเพื่ออะไรครับที่แก่งกระจานรอบนี้ครับไปเดินเที่ยวหรือยังไงครับ
ค่ะ ก็ไปพักผ่อนเพราะว่ามันตรงช่วงสงกรานต์พอดี
อืม
ก็กลับ3วัน13ถึง15
ครับ ครับแล้วตั้งใจจะเข้าเดินเล่นสัก 3-4 วันเลยหรือว่ายังไงครับตอนนั้น
ไม่มีวันที่14อ่ะที่เราจะไปเดินเล่น ที่ KU Camp
KU Camp
ครับ
เดินสักประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงก็จะออกมา
อืม
เข้าไปกี่โมงนะครับ
เข้าไป 9:45 ค่ะ
ค่ะ
9:45 ก็คงตั้งใจจะออกสักทันเข้าเที่ยงเสร็จปุ๊บก็ออกมากัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ได้กลับบ้านพอดีแต่ปรากฏว่าไม่ได้กลับ
อืม อืม
ไม่ได้กลับ
บ้าน เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ไปเที่ยวแก่งกระจานหรือว่าเคยไปมาแล้ว
ไปมา4 ครั้งครับ
โอ้ ก็เชี่ยวชาญอยู่
ใช่ไปกัน 3ท่านท่านหนึ่งเป็นพี่สาวแต่ว่า2ท่านนี้คือเป็นสามีภรรยากัน
นะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับผมก็เข้าไปกัน3คนรู้ตัวตอนไหนเวลาสักประมาณกี่โมงครับว่า
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วนี่วันนี้นี่หลงป่าแล้วมั้งนี่
อืม
บ่ายโมงกว่าๆค่ะ
บ่ายโมง
ค่ะ
บ่ายโมงบ่ายโมงของวันแรกเลยวันที่ 14
ของวันที่ 14
อืม
วันที่2แล้วค่ะวันแรกเราจะ
วัน วันแรกยังนอนเต็นท์
ไปถึง
อืม
ก็ยังนอนเต็นท์อยู่ปกติแต่วันนี้เป็นวันที่เราเดินเที่ยว
ครับผม
ค่ะ
อืมครับ
เกิดอะไรขึ้นคะถึงมั่นใจแล้วว่าหลงทางแน่
พอเราเดินเข้าไป เรื่อยๆแล้วก็กินอาหารเสร็จแล้วก็กำลังจะเดินออกมา
ค่ะ
มันไม่มีทางที่เราเดินมาครั้งแรกนะ
มันหาทางที่เราเดินมาน่ะไม่
มันหาทางไม่เจอ
ค่ะ
เจออะค่ะ
มัน เหมือนกันหมดเลย
ได้เดินวนไหมคะพี่ว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะทางที่เรามารอบแรก
เดินเดินวนอยู่นานมาก
เดินวนนานมากค่ะเป็นชั่วโมง
ก็ไม่เจอเหรอคะ
เป็นชั่วโมง
เลยค่ะ
อืม
แล้วทำยังไงต่อครับตอนนั้น
ทีนี้ต้องหาทางให้ไปถึงแม่น้ำให้ได้เพราะมันจะมืดแล้ว
คือ
ค่ะ
เราไม่มีอาหารแล้วน้ำเราก็เหลือนิดเดียวไง
ใช่
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าขั้นแรกเราต้องมีน้ำ
อืม
กินก่อน
มีน้ำกินก่อน
ค่ะ
เราก็เลยว่าจะไปหาลำธาร
อืม
อ๋อตามประสาคนเดินป่าเนาะที่คล่องแคล่วหา
อืมอืม
<laughs>
ลำธารก่อนเลย อาหารที่ว่าเหลือน้อยนิดเนี่ยน้อยขนาดไหนคะ
ก็มีขนมปังแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
แครกเกอร์ประมาณ 4-5 ชิ้น
ค่ะ
แล้วก็หมูหยองนิดนึงประมาณ1
หมูหยอง หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
กำมือ
น้อย
อืม
แล้วก็
จริง
มายองเนส
มายองเนสครึ่ง
ที่ไว้กิน
ขวด
โอ
แซนด์วิช
โอ้โ
ที่ไว้กิน
้
ห
แซนด์วิชเราคือเรากินเสร็จแล้วมันเหลือครึ่งขวดแล้ว
ค่ะ
เออคือต้องย้ำอีกรอบว่าที่พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคืออยู่ทั้งหมด3คืนนะ
คนเดียวยังไม่อิ่มเลยเนาะ อืม ค่ะ
3
ครับที่
3
คืน
ทานกันจนหมดจนได้นะครับแต่ว่าตอนเข้าไปเนี่ยเดิมคือเตรียมแซนด์วิชไปแค่มื้อเดียว
คืน ใช่
อืม
แล้วก็ทานกันพูดง่ายๆนะคือ
ทานให้หมด
ฟาดเลย
ต้องให้หมดเลย
คือตอนที่ทานมื้อแรกไม่รู้ตัวว่าจะหลง
ค่ะ
ไม่อยากจะแบกออกกลับมาด้วย
ใช่ ใช่จะได้
เออ
เดี๋ยวมันหนัก
ไม่ต้องถือหนัก
เออคืออิ่มด้วยก็พยายามทานไปให้หมดเลยโอ
คือเราก็ทาน ใช่ค่ะ
ค่ะ
้เนี่ยนะครับอ่ะแล้วตอนที่เดินเข้าไปในป่าเนี่ยตอนนั้นได้มีใครพาเข้าไปไหมครับแล้วก็หรือว่าตอนนั้นเนี่ยเราได้คิดไหมครับว่าควรจะให้ใครพาเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ
คือเขาไม่มีเจ้าหน้าที่นำทางอะค่ะแต่ว่าเราได้ถามแล้วว่าทางที่เราจะไปเนี่ยสามารถไปได้ไหมเขาบอกว่าไปได้แต่ว่าทางมันจะรกหน่อย
ค่ะ ค่ะ
คือเราก็ไปเพราะว่า
คือ
อืม
มันยังไปได้อยู่
เราก็เคยมาแล้วด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่
อืมก็
แต่ทางที่เราไปเนี่ยเรายังไม่เคยไปนะคะเราเคยไปแต่น้ำตกมันจะมีสอง
ค่ะ อ๋อ
น้ำตกจะเดินบ่อยนะ
แยก
ค่ะก็ถือว่าใจกล้ามากเลยนะคะ
อืมอืม
ตอนนั้นสัญญาณมือถือมีไหมคะ
ไม่มีค่ะตั้งแต่ขึ้นไปบนพะเนินทุ่งก็ไม่มีสัญญาณมือถือแล้ว
อืม
อืมอืมแล้ว
คงตกใจกันน่าดูเนาะเรานึกภาพตาม
เออ ตอนนั้นที่เริ่มรู้ตัวว่าหลงทางตอนบ่ายๆ
บายบาย
เริ่มหาแหล่งน้ำ
ใช่
อืมแล้วตอพอตกเย็นตกค่ำเนี่ยทำยังไงครับคืนแรก
ก็เราก็เดินไปจนเจอ ที่ว่าที่พักริมแม่น้ำเป็นแม่น้ำเพชรบุรีอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นแคมป์เก่าเนาะมีกองไฟอยู่
ใช่เคยมีคนมา ตั้งแคมป์ไว้ที่นั่น
เรา
อืม
ค่ะ
มีไฟแช็กติดไปด้วยกับไฟฉายเราก็เลยก่อไฟต่อจากไอ้กองที่เขาเคยก่อไว้อะ
ครับ
อืม
พอไปถึงประมาณสักบ่าย3 โมงครึ่งเราก็ก่อไฟเลย
อืม
ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่
หรือว่าเดินหาทางออกครับตอนนั้น
อยู่ตรงนั้นก่อน
ยังเพราะว่าเราคิดว่ามันออกไม่ทันแล้วไง
คืนแรก ยังไงก็ออกไม่ได้
ค่ะ
ในป่ามันจะมืดเร็ว
ค่ะ
เราคิดว่าก็เลยปรึกษากันว่าคืนนี้เราค้างที่เนี่ยคืนหนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม อืม
ค่ะ
เช้าเราค่อยหาทางออกใหม่
อืม
ก็ค้างคืน
อืม
บรรยากาศในป่าตอนกลางคืนเป็นไงบ้างคะ
นั้นแหละ อุ้ย คืนแรกน่ากลัวเนอะ
น่ากลัวมากมืดมาก
ค่ะ
มืด
อืม
ถ้าเราโชคดีที่เราได้เกาะกองไฟไว้
ค่ะมีเสียงอะไรบ้างไหมคะตอนกลางคืน
อืม
สิงสาราสัตว์
สัตว์ใหญ่ๆไม่มีมีแต่พวกแมลงกลางคืนนะคะ
ไม่มี โชคดีที่ไม่เจอสัตว์อะไร
ค่ะ
อืม
เลย
หิ่งห้อย
อืม
ไม่เจออะไรน่ากลัวแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเราก็กลัวนะ
เออ
เราส่องไฟตลอดเวลาเลย
อืม ค่ะ
เออ
มีไฟฉายก็จะส่องทุก5
เออ
ทุก5 นาทีเราต้อง
นาทีเลย
ที่
ส่องแล้ว
ในใจที่กลัวเนี่ยกลัวสัตว์อะไรที่สุดครับ
กลัวสัตว์ตัวใหญ่ๆกลัวเสือ
กลัวเสือ
กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยหรือเปล่าคะ
เออ
ตอนนั้นไม่กลัวผีเลย
ยัง ไม่
เออ
อืม
กลัว
ประเภทผีไม่กลัวเลยกลัวแต่สัตว์อย่างเดียว
ค่ะ
คือเอาที่มองเห็นเนี่ยก็น่ากลัว
ใช่
ใช่
แล้วใช่
ใช่
ค่ะ
ไหม <laughs> อ้าวนี่ก็เป็นค่ำคืนแรก
ใช่
อืม
นอนหลับประมาณกี่โมงนะครับคืนแรกครับ
ค่ะ คืนแรกนอนไม่ค่อยหลับหรอกประมาณสัก หลับสัก5 นาทีก็ตื่นอะไรแบบเนี้ยเพราะมันจะ
อืม
กังวลอยู่ตลอดเวลามันมืด
อื
อืม
มีพี่เนี่ยเขาจะหลับนานหน่อยสัก
อืม
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ยังหลับลงนะยังหลับได้
อืม
เขาเป็นคนหลับง่าย
อืม
<laughs> ค่ะเออก็โชคดีไปคือพี่ขวัญฤดีกับพี่ชวลิตเนี่ยเป็นสามีภรรยากันด้วยพอไปเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมีเถียงกันไหมหรือว่ากลายเป็นว่ารักกันเข้าใจกันมากขึ้น
อืม
ไม่เถียงกันเลย
ไม่เถียงกันเลย
ค่ะ
ไม่เถียงไม่ทะเลาะ
ก็เราจะคุยกันด้วยแบบเหตุผล
ค่ะ
เราก็ปรึกษา
อืม
เราจะปรึกษากันตลอด
กันว่าเราจะทำยังไงต่อดีนะอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมมีไหมครับที่3คนเนี่ยมีใครที่เริ่มเรียกว่าเครียดวิตก
ครับผม
อืม
จริตแล้วต้องมีการปลอบกันยังไงบ้างครับตอนนั้นนะครับ
ไม่มีเนาะ
ก็ไม่มีแต่จะคอยพูด
ก็เราก็จะปลอบใจกันว่า
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็
ออกไปได้
ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
ต้องมีคนมาเจอแหละอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้เราก็กลับได้
อื
จะพูดกันอยู่
ค่ะ
ม
ตลอดเวลา
ค่ะแล้วคนที่เป็นคนปลอบเขาเนี่ยในใจคิดอย่างนั้นจริงๆไหม
ก็คิด
คิด
ค่ะมีความหวังอยู่ตลอด
<laughs> คิด คิดมีความหวังตลอดอะค่ะ
ค่ะ
เอองี้
แล้วมีแอบคิดไหมคะพี่ว่าจะรอดไหมนะรอบนี้
ไม่
ไม่
คิดว่าต้องรอดตลอด
ต้องรอด
อืมใจสู้มาก
อืม แต่ว่าถึงแม้ว่าคิดว่าจะรอดมาตลอดผ่านไปวันแรกตื่นเช้ามาวันที่2ก็ยังไม่มีใครช่วย
ค่ะ
ก็ยังไม่มี
วันที่3 ก็ยังไม่มี
อย่าง
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างครับพอเขา
เราเปลี่ยนที่พักด้วยนะคะ
มีการ
เออ
ค่ะ
เปลี่ยนที่พัก
พอวันที่สองเราเริ่มว่าเราจะหาทางกลับเอง
ครับ
โดยการที่หาทางเดินไปที่น้ำตกอ่ะเพราะเราเคยไปน้ำตก
ค่ะ
อืม
อืม
เราคิดว่าถ้าถึงน้ำตกอ่ะเราจะกลับถูก
ค่ะ
แต่เราเดินก็ไม่เจอ
อื
<laughs> เดินจนไปได้ที่พักคืนที่สองกับที่สามอะค่ะ
ม ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยคิดว่ารอเจ้าหน้าที่มาตามดีกว่า
ค่ะ
อืมครับผม
ก็เลยพักการเดินเท่านั้น
อืม
จนเขามาเจออะค่ะ
อืม เออจนวันที่4
วันที่สี่
วันที่4กี่โมงนะครับ
ประมาณ
บ่ายสาม
บ่าย 3
กว่า
4 โมงไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เกือบ4 โมงแล้ว
4
อืม
ประมาณนั้นแหละ4
โมง
ค่ะ
โมง
ใครใน3คนที่เป็นคนแรกที่เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาครับ
เขา
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงก่อน
ได้ยินเสียงฮอนะคะ
เออ
ได้ยินเสียง
แต่ตอน แรกได้ยินมันไกลๆมันเหมือนเสียงเลื่อยยนต์นะคะ
เลื่อยยนต์
ค่ะ
ครับ
แต่ก็สะกิดกันว่าอุ้ยมีเสียงมีเสียง
บอกฟังฟังฟังไว้
แล้วสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเป็นเสียงฮอมากูกระโดดดีใจกัน
เสียงสวรรค์
เออ
สุดๆใช่
เลย
เออเป็นวินาทีแห่งชีวิตเลยตอนนั้น
ค่ะ
ใช่
อืม
อืมพี่ขวัญฤดีเป็นคนเห็นคนแรก
ค่ะ
อืม
ได้ยินได้ยิน
ก็ได้ยินแล้วก็ได้
เออได้ยินคนแรกนะครับ
ค่ะ
เห็นพร้อมกัน
อืมๆ ครับผมแล้วยังไงต่อครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็วน
ก็วนอยู่สักพักหนึ่งแล้วทีนี้เขาก็คงไปวอทางเดินเท้าที่เดินตามหา
ค่ะ
ก็สักพักเขาก็ตะโกนเรียกเราก็ได้ยินเสียงคนว่ามีคนเดินเท้ามาด้วย
อืม อืม
อืม
ก็เจอคนแรกก็เป็นเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
ที่เขาเดินมา
อื
อืม
มครับผม
รอดแล้วตอนนั้นค่ะ
เออเนี่ยนะครับเอาย้อนไปหน่อยหนึ่งแล้วกันคืนที่2คืนที่3เอาอย่างคืนที่3เนี่ยขวัญเสียบ้างไหมครับมันต้องมีบ้างนะถ้าเป็นผมอะ
คืนที่สามมันจะ
มันจะเหนื่อยตรง
ไม่ได้ขวัญเสียเลยได้แต่กลัวคือฝนมันตกอะค่ะ
ก็เริ่มหลับ
ค่ะ
ฝนมันตกตั้งแต่ประมาณ
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงกว่าๆจนถึงตีสี่อะ
ตีสี่
อืม
อืม
ไม่ได้มีโอกาสกลัวอะไรเลยคือมันหนาว
ค่ะ
อืมอืม
<laughs> มันหนาวแล้วก็อยากให้ฝนหยุดสักที
เพราะว่าเสื้อผ้าก็มีชุดเดียว
มีชุดเดียว
ไม่ได้เตรียม
ชุดเดียว
ใช่
ใช่
หมอนอะไรไปเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีไม่มีแล้วก็จะเปียก
ไม่มี
อืม
พอหนาวแล้วก็จะมาตรงกองไฟอะมาผิงไฟ
ค่ะ
อืม
แล้วจะเป็นอย่างนั้นอยู่ทั้งคืนเลยอะ
อืมตอนนั้นก็แก้ปัญหาที่มันเกิดตรงหน้าไป
อืม
ใช่
ก่อนยังไม่คิดอะไรแล้ว
คืนนั้นไม่กลัวพวกสัตว์อะไรแล้วอะ
ค่ะ
ไม่กลัวอะไรแล้ว
ค่ะ
อยากให้ฝนตกอยากให้ฝนหยุดตกอย่างเดียว
อืม
อ
เท่านั้น
ค่ะได้มีการไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาไหมคะบอกขอให้ลูกออกไปได้สักที
ืม
ไหว้คิดถึงทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คิดถึงพระคิดถึง
บนบาน ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ค่ะ
อืมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของกินเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนิดนึงก็คือว่ามีเป็นหมูหยองใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวประมาณหนึ่งกำมือ
หนึ่งกำมือแล้วแบ่งกันยังไงครับ3 คน4 วันนะครับ
มื้อหนึ่งแล้วก็กินประมาณ
มันจะมีเป็นแบบมีดพลาสติกอะที่
ที่เอาไว้
ค่ะ
กินทา
ทาขนมปังอะแล้วก็
ค่ะ
ขนมปังแล้ว
จิ้มประมาณ
ประมาณ1ช้อนชา
หนึ่งช้อนชาโอ้โฮ
คนละ 2ช้อนชา
คนละสองช้อนชา
แล้วก็จิบน้ำเอา
ต่อหนึ่งมื้อ
ประมาณนั้นหนึ่งมื้อ
มื้อ เราจะกินเช้ากับเย็น
ค่ะ
เที่ยง
อืม
แล้วก็มายองเนสหน่อยนึงแล้วก็
ไม่กิน
อืม
น้ำเราก็
น้ำน้ำในลำธาร
กินในแม่น้ำนั่นแหละแม่น้ำเพชรบุรี
ค่ะ
อืม
แม่น้ำ
นั่นแหละค่ะ
ค่ะเห็นว่า
เพชรบุรี
หมด
ตอนน้ำนี่ต้องมีการกรองกันด้วยเหรอคะยังไงคะ
กรองค่ะ
มี
พี่
เอาภาชนะกรอง
ผ้าเช็ดหน้า ก็จะพับสี่ทบแล้วก็ กรองกับขวด
อืม
อื มครับผมอาหารหมูหยองนี่หมดก่อนไหมครับหรือว่า
ก็
ไม่หมดตอนนี้ยังเหลือเลยค่ะ
ยังเหลืออยู่
โอ้ยังเหลืออยู่อะครับ
โอ้โฮเหลือด้วย
<laughs>
<laughs> เก็บไว้เป็นที่
แช่ไว้ใน
ค่ะ
ระลึก
ตู้เย็น
โอ
ใช้ประหยั
้
ใช่ค่ะ
ดมาก
อ้าวเนี่ยนะครับเอาเหตุการณ์ก็สุดท้ายก็จบลงด้วยดีนะครับมีคนเข้าไปช่วยได้เรียนรู้อะไรบ้างครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับพี่เชิญก่อนเลยครับ
ค่ะ
คือเราต้องสามัคคีกันนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็ ต้องศึกษาเส้นทางให้ดีเนาะ
แล้วก็
ครั้งนี้เราศึกษาเส้นทางไม่ดี
อืม
ถ้าหลงป่าแล้วต้องแบบต้องมีสติอย่างมาก
ค่ะ
อืม
ต้อง
ค่อยๆวางแผนไต่ตองไปเรื่อยๆว่าจะ
ค่ะ
อืม
ทำยังไงดี
อืม
ครับแต่
สติสำคัญเนาะ
ใช่แต่ดูพี่สองคนก็เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ เออใช่แล้วแอบเข้าโหมดซึ้งนิดหนึ่งออกมาจากป่าครั้งนี้รักกันมากขึ้นไหมคะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิมอยู่แล้วรักกันมากอยู่แล้วนะครับ
รักกันอยู่แล้วเออ
<laughs> ครับผมอ้าวขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับพี่ชวลิตพรหมพันธ์และพี่ขวัญฤดีสง่าแสงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมและนี่คือเรื่องนะครับของคนที่หลงเข้าไปในป่านะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้บทเรียนกลับมาหลายอย่างที่นำมาบอกต่อกันนะครับก็ฟังบทเรียนเอาไว้เพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามสาระดีๆที่น่าสนใจจาก5เช้าข่าวดีกันต่อครับ
ชวนเธอมาดู